สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา P3
นี่
วันนี้อยู่กับพวกเราในรายการ Who are You สูเป็นไผ
สูเป็นพลอย
แล้ววันนี้มีแขกรับเชิญสองตัวเอ้ยสองคนครับเข้ามาในรายการ แนะนำชื่อกันหน่อยครับชื่ออะไรกันครับ
สวัสดีครับชื่อต้นครับ
กันครับผม
เฮ้ยแนะนำทีละคน
ทีละคนทีละคนใจเย็นๆครับ
กันครับผม
ต้นครับผม
เย้
เย่แปลกปลอม
เอาวันนี้พร้อมกันหรือยังคะสำหรับเกมที่เราจะเล่นในวันนี้กัน
ครับพร้อมครับ
พร้อมแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
พร้อมครับ
เอาวันนี้เราอยู่กับเกมอะไรคะ
ได้ครับ อืม
เกมทายอนิเมะ Who are You สูเป็นไผ่ครับ
อ๋อกติกาเป็นไงบ้างคะ
กติกาครับไม่ได้เตรียมครับแต่ก็คือเราจะให้ป้ายติดไว้บนหัวแล้วจากนั้นก็จะให้คนที่ติดป้ายบนหัวจะไม่รู้ว่าตัวละครที่เราได้คืออะไร แต่เราจะต้องถามกันว่าตัวให้เรามีลักษณะยังไงถ้าตอบถูกก็จะได้คะแนนครับ
ก็คะแนนก็จะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้นะคะ
ไม่เยี่ยมอยู่
ให้ทุกคนเลือกเลขก่อน1 ถึง
มี
10
เอาเลข9ค่ะ
เลขสาม
แป ไปนำโชคพวกนำแชท
เลข9ค่ะเลข9
ห้าครับห้าห้า
เลขสาม
อ่ะทุกคนลืมตา
ไหนหมาป่าฆ่าใคร
ผมตาย
ปิดเกมว่าปิดเกม เราจะเริ่มเลยไหม
เริ่มกันเลยค่ะนั้นใครคนแรกดีคะโอวาไหมหรือปล่อยยิงฉุบดี
มันไม่เห็นอ้าว
นั้นให้วินคนแรกนะคะให้คนวินคนแรกดีกว่า
งั้นขอถามว่าตัวละครนี้ผมเคยดูหรือเปล่าครับเรื่องนี้อาจารย์เรื่องเคยดูหรือเปล่า
เคยน่าจะเคย
เคย เคยแต่ไม่แน่ใจว่าคุณวินดูถึงตอนที่ตัวละครนี้โผล่มาหรือยัง
น่าจะ
ห้ามพูดเยอะ
ขอโทษค่ะ
ตอบแค่ใช่กับไม่ใช่นะ
อืม
อาจจะด้วย
ใช่เคย
ใช่
เรื่อง My Hero หรือเปล่า
เคยค่ะ อาจจะใช่ก็ได้ตัวละครนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ใช่
ผู้ชาย
ยากเลยยากเลย ตาคุณต้นค่ะ
เคยว่าคุณต้น
ตัวละครนี้ชายหรือหญิง
ตาคุณ
หญิงครับ
หญิงค่ะ
ผู้หญิงอะ
เฮ้ยอ่า
อ้าวดีใจไปไหม
ชายหญิงครับชายหญิงชายหญิง
ชายค่ะ
ชาย
ผู้ชายครับเราจะเรียกผู้ชายเต็มได้ไหมเนี่ย
เต็มเต็มชาย
ผู้ชาย
จะเรียกว่าผู้ชาย
ชาย
ผู้ชาย
ได้ไหม
ทำไมถึงเรียกผู้ชายไม่ได้คะ ไม่บอกแต่คุณวินค่ะ
ไปถาม ตัวละครนี้ผมสีแดงหรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ค่ะ
เออ
ตัวละครนี้ผมสีธรรมชาติไหมคะแบบดำน้ำตาล
อืม
ขาว
อืมขาวอะใช่แต่มันก็ไม่เชิงขาว
เขาเรียกว่าวัยนี้ยังไม่มีสีนี้ด้วย
ใช่
อ๋อเป็นสีแบบขาวเนาะขาว
ตัวละครเก่งๆเขามักมีสีนี้กันนะ
โอเคโอเค
นะคุณต้นนะ
คุณต้นครับ
ตัวละครนี้ตัวสูงหรือตัวเตี้ยครับ
ถ้าในเรื่องก็สูง
สูง สูงสูงมากด้วย
แย่ละ สูงมาก
ก็สูงอยู่แล้วมั้ง
ก็สูงก็สูง เชิญค่ะ
อ่ามีพลังไหม
มี
มี
มีอะ
โอเค
ตัวละครนี้ เป็นตัวร้ายหรือเปล่า
ไม่ไม่ร้าย
ตอบไม่ได้
ตอบไม่รู้ก็ได้นะถ้าไม่รู้ก็ตอบไม่รู้
ไม่รู้แฮะ
ไม่ไม่ร้ายไม่ร้ายอยู่ฝั่งดีฝั่งดีกึ่งกึ่งอะกึ่ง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  anti-hero
เออ ตอนนี้ในสมองคิดอะไรไม่ออก
anti-hero นะประมาณนั้น anti-hero ตัวละครนี้ใส่แว่นไหมคะ
อืม
ไม่ใส่อะ
ไม่ใช่
อืม
ไม่ใส่โอเค
ตอนนะ
อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงนะลืม
ผู้
เอ้า
ผู้หญิง
หญิง
ถามซ้
อันนี้ถือว่าไม่ซ้ำนะเพราะว่า
ผู้หญิงสูงมีพลังพิเศษไหมมีพลังอะไรไหม
ลืม
พลังมีไห
ถ้า
ำอืม
ม ไม่นะ
มัน
มันถ้าโดยตรงคือไม่มีพลัง
ใช่
แต่ต้องมันกึ่งกึ่งมีพลังไม่มีพลังค่ะต้องใช่ต้อง
ใช้อุปกรณ์ดีกว่าใช้อุปกรณ์
อ่า
มีอุปกรณ์
ใช้อุปกรณ์แต่ไม่มีพลัง
ใช่
ผมไม่ได้ทำผมทำอุปกรณ์
ถ้าไม่ใส่อุปกรณ์ก็ไม่มีพลังค่ะ เชิญค่ะ
ผมทำอุปกรณ์
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ้าวไม่ใส่อุปกรณ์
อันนี้อยู่ในวัยเรียนไหม
ใช
ใช่ครับวัยเรี่ยน
ใช่
ถามเลยดี
อะไร
เป็นผู้ชายผู้หญิงไง
มี
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
โอ้โหผู้ชายหมายก็
อ่า
เหมือนจะนึกอะไรออก
ตัวละครนี้มีพลังวิเศษไหมคะ
อืมเหมือนจะไม่
ไม่มี
ไม่
ไม่นะ
ไม่มี
ใช่
ไม่มี
ไม่มีแต่ว่ามันมีอุปกรณ์อยู่นะ
ไม่มี
ก็ต้องใส่ชุดนี้ใช้
ใช่
อืม
อุปกรณ์
อ๋อโอเคค่ะ
อุปกรณ์ <laughs> ผมได้ทำอุปกรณ์
เชิญค่ะ
พลังอะไรตัวนี้ต้องใส่เกราะใช่ไหมต้องใส่ชุดใช่ไหม
ใช
ใช่ต้องใส่ชุ
ใช่
่
ด
อ่า
คุณต้นเขาเจาะทางได้แล้วนะคะ
หัวโล้นเริ่มเป็นประกาย
อืม เล่นกีฬาไหม
ไม่
ไม่
ไม่เล่นนะถ้า
อ่างั้น
จำได้
ไม่ไม่ไม่
เริ่มรู้ละเริ่มรู้ละ
เท่าที่จำได้ไม่ได้
เริ่มรู้ละ
คุณวินข้างในตอนนี้ในสมองมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้คือโล่งโจ้งเลย
สามารถดันด้อมเรื่องขึ้นมาได้นะคะเผื่ออาจจะทำให้หัวแล่นขึ้น
อืมถามเรื่อง
งั้นก็ถามได้ว่าเรื่องนี้มาจากไอ้ตัวนี้มาจากเรื่องอะไรได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เรื่องนี้มาจาก My Hero ใช่ไหม
ไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห่จบละความหวังสุดท้าย
<laughs> ตัวนี้มาจากไคจูใช่ไหมคะไคจูหมายเลข8
ใช
อ่าใช
ใช่
่
่
พอรู้แล้วค่ะ
โอเคจบแล้วแพ้แล้วครับทุกคน
พอจะทราบแล้ว <laughs> พอจะทราบแล้วค่ะเชิญค่ะคุณต้น
ขอกำลังใจนะครับ
ตัวละครนี้มาจากเมียดอินอบิทใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อย่าครับไม่ใกล้เคียงแม้แต่นิดเดียวเลย
ใช่ครับ
จริงจังวะเนี่ยอ้าวหายไปเลยคำตอบวิ่ง
อันนี้จากดันดาดันใช่ไหม
ใช่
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 ค่ะ
เราแพ้แล้ววิน
แพ้แล้ว
เราแพ้แล้ว
เชิญค่ะ
โอ้โห คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ใช่แล้ว สูง
พื้นไม่มีนี่ไม่รู้
พูดไม่
สูงมากด้วยเหรอ
ยาดมไหมคะ
ตัวละครนี่อยู่ในวัยไหนอะ
ไว้ทำงาน
โอ้โห
โอ้ มาทำงาน
ใช่วัย30 40เอ้ยประมาณไม่ใช่สิประมาณ20ต้น
ต้น
หู
ๆนะขออนุญาตตอบนะคะ เลโน่จากไคจูหมายเลข8ค่ะ
ถูกต้อง
นี่
ซูบาราชิ
สุบาราชี
ดูอะไร
สุราบาสุบาราชิ
เป็นผู้หญิงเหรอ
อ่าต่อครับ
เน่
ผู้
ถาม
แหม
หญิงตัว
ต่อครับ
ถูกมาแล้วคนนึงนะเอาไงดีเนี่ย
สูง ถ้าใส่ชุดมีพลัง
ตอบครับตอบ
มาจากเรื่อง My Hero ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อะ
อ๋อเดี๋ยวหายไปอีกเรื่องแล้ว
อันนี้ตัวดีหรือตัวร้ายครับ
ตัวดีค่ะ
ตัวดีอะ
ครับ
เป็นคนดี
เออว่าทำไมไม่ถามว่าตัวดีตัวร้าย
เป็นคนดีที่สุดในเรื่องแล้วค่ะ เชิญค่ะคุณวิน
ดีสุดในเรื่องเหรอ
เอิม ถามเลยดิแต่คิดไม่ออกแล้วเนี่ย
คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ตัวนี้มีพลังไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ใส่ชุด
คนธรรมดา
สูงมาก
ตอนนี้ช้อยคือแบบติ๊ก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 ขาดหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
ต้องใส่ชุด
เป็นชาย
คุณลืมไปเรื่องหนึ่งเฉยๆ
อ่ารู้ละ
ฮะคิวละคิวเหรอ
นะคุณต้นนะ
ก็ลองถามก็ลองถาม
เป็นตัวดีหรือตัวร้าย
ถามว่า แรกร้ายหลังดีครับ
เป็นตัวดีตัวร้ายครับ
กึ่งกึ่ง
ใช่ครับ
ตรงกลางอะ เขาจะทำเพื่ออุดมการณ์ของตัวเอง เขาทำเพื่ออุดมการณ์ของตัวเองแล้วกันเนาะ
แนวแน่มากเลย
อ่าใช่ใช่
โปเกมอนเหรอ
โอ้ย
<laughs> โอเคค่ะตาคุณกันค่ะ
ใส่แว่นไหมครับใส่แว่นไหม
ล็อกเก็ต
ใส่
ใส่
โอ
ค่ะ
โอ้แพ้แล้วดิ
เคครับรู้แล้วครับ
เอ๊ะเขาจับทางได้แล้ว
คุณ
รู้แล้ว
เราหาคนแพ้
เขาลงแพ้แล้ว
ครับ
เราหาคนแพ้คนสุดท้ายไง
แม่
ตาคุณครับ
ตอนนี้ สถานการณ์ตึงเครียดมาแล้วครับ
ลองลองลอง random ชื่อเรื่องสักเรื่องไหมคะ
ทำไงดีครับคุณเจ้า
<laughs> ลอง random ชื่อเรื่องดูไหมคะ
แรนดอมครับแรนดอม
ไมฮีโร่ไม่ใช่เมด
โอ้โห
หรือไม่ถาม
อินอบิสไม่ใช่
PR ดูไหมคะ
พีอาร์บิ๊กแพ็คครับ ช่วยใบ้เลยที่ทำให้ผมจะตอบถูกได้ไหมครับ
ไม่หรอ ใช้มีด
ใช้มีด
โอ้โห
ใช้ค้อนค่ะ
ใช้ค้อน
ใช้ค้อนค่ะ ใช้ค้อนค่ะใช้ค้อน
ใช้ค้อน
อดูอิน
เลือกขวาน
อันนั้นใช่หวานอันนี้ใช่หวาน
อันนั้นขวานค่ะ อันนั้นมันเอาวีค่ะมันหลุดไปไกลแล้วค่ะคุณกัน
ต้นก่อนแล้วคิดไม่ออก
พี่อาครับ ตัวละครนี้มาจากเรื่อง
เร็ววิ
เรียกเป็นขนมเลยค่ะ
อะไร
คิวลาคิว
ฮะ
ดึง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 
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วคุณต้นมาแล้วในสมองค่ะคุณ
แต่ยังตอบไม่ได้นะครับ
ตาคุณกัน
ตอบครับ โอคารุนในดันดาดันครับ
โอ้จบแล้วแพ้แล้ว
ถูกต้อง
เอ
ถอดได้เลยค่ะคุณกัน
ดึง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 
ถ้าดีใจคุณดูไม่ดีใจเลยนะคะคุณดูอยากเล่นต่อเอาสักโจทย์ไหมคะเอาอีกสักโจทย์ไหมคะ
อะ
แรกร้ายหลังดีเหรอ
เอ ไอหนุ่ม
ตาคุณวินค่ะ
อืม ขอตอบเลยนะ
ค่ะ
วิดังเลยขอตอบว่า power จาก Chainsaw Man เป็นผู้ชายผู้หญิงนะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ตัวนี้มีพลังไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ขอตอบว่า พาวเวอร์จาก เชนซอว์แมน
ไม่ใช
อ่่าไม่ใช่ค่ะ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ตอนนี้กล้องกำลังจับตาดูคุณวินนะคะว่าแบบตอนนี้
มองตาผมสิ
ตอนนี้คอม
ผมตอบไม่ถูกทำยังไง
ตอนนี้คนดูอาจจะแบบหัวเราะแล้วคุณวินตอบไม่ได้สักที
กูจะทำยังไงสถานการณ์แบบนี้
ตาคุณต้นค่ะ
คนกดดันจะเต็มเลย
จำชื่อไม่ได้
บ้าเอ้ย
จำชื่อไม่ได้อะตอบไม่ได้ได้ไหม
คุณมั่นใจไหมล่ะ
หาคำหา เพิ่มไหมคะหาข้อมูลเพิ่มไหมคะคุณมั่นใจคุณตอบเลยค่ะ
มั่นใจไหมครับ
จำชื่อไม่ได้อะ
นะไหนบอกคุณทำการบ้านมาแล้ว
จำชื่อไม่ได้
ไม่เหมือนอยู่
โอเค
มีพี่น้องใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช
อ่าหมด
่
เยอะมากด้วย
แล้ว
หลายพี่หลายน้องเลยอะ
ง่าย
skip ก่อนให้คุณต้นนะ
skip ตัวนี้ไม่มีคำถามค่ะ
ว่าไงครับ
คุณไม่ถามเรื่องเลยเหรอคะ random เรื่องสักเรื่องหนึ่ง
หัวคิดไม่ออก
เออเรื่อง
พี่สาวนางเอกของพี่สาวนางเอกคิวลาคิวชื่ออะไรอ่ะ
ไม่บอกครับ
ไม่บอกค่ะ
ตอบเป็นงี้นะพี่สาวนางเอก
อ่ะก็ตอบได้
นั่นนางเอกชื่ออะไร
ไม่รู้จำไม่ได้
คุณมัวแต่หลับไงคุณเลยแบบนั้น
จังหวะนี้ฮะมีคนที่คิดไม่ออกเรื่องอะไรกับคนจำชื่อตัวละครไม่ได้นะ
ตอบเป็นพี่สาวแทนใช่ไหม
อ่ะถ้าคิดว่าใช่ก็
ตอบลองตอบลองตอบดูพี่อาจจะให้
ตอบ
พี่สาวนางเอกคิวลาคิวครับ
บอกลักษณะได้ไหม
บอกลักษณะของพี่สาว
ที่มันใส่ชุดขาวๆอ่ะ
แล้ว
ขาวๆกับอะไร
ในเรื่องข่าวทั้งเรื่องนะ
อืม
ชุดขาวๆผมสีอะไร
ถ้าใบคำ
ชุดขาวๆใช้ดาบ
นี้จะตอบได้ไหม
เป็นไอประธานนักเรียนอ่ะ
ถูกต้องซาสึกิ
เอ้ ย
ใช่
ซา
ชื่อ
ชื่อซาสึกิ
สึกิ
ใช่
กูจำได้ว่าคิริซาสึกิ
ใช่
เอาละ
จำชื่อ
คิริอิน
คนแพ
ไม่ได้
้
เอาแพ้
แล้วคนแพ้คุณจะทายต่อหรือคุณจะดูเลยคะ
ก็ได้ยิน
ดูแล้วยอมคิดไม่ออกเลย
เชิญค่ะ
ยากครับ
คำตอบก็คืออุ๊ยอยู่ไหนเนี่ย
ตึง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 
นี่ไง
ตึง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 
อ้าวสูงเป็นไหม โอ้จะโคตรไอ้นี่มันคลาย
ตัวละครนี้ชื่อชิชิบะค่ะจากเรื่องซากาโมโตะดีโอเคนั้นเราเริ่มโจทย์ใหม่เลยไหมคะโจทย์อีกโจทย์หนึ่งเลย
เขาคือใคร
ลืมตา
ชุกจุก
สวัสดีคร
เช้าวันใหม่อันสดใส
ับ มีใครตายไหมครับวันนี้
เข้าสู่ช่วงที่สองค่ะ
เอ๊ะรอบสองแล้ว
เย
ช่วงที่สองจะถาม
โอเคนั้น
้
PR ได้ไหมครับ
ได้อยู่ค่ะยังได้อยู่นั้น
โอ้
เดี๋ยวจะเปิดเอาเพียง
คุณจะเปิด PR เลยเหรอคะมันจะเร็วไปไหมอ่ะคุณเปิดเหมือนแกะกินขนมเลยค่ะ
เอ้ย
นั้นเริ่มที่คุณกันละกัน
ชายหรือหญิงครับ
นั้น
โอ้หญิงครับ
หญิง
ผู้หญิง
หญิงหญิงใช่หญิง
แม่ใคร
คุณ
PR ครับจากเรื่องอะไรครับ
เร็วไปไหม
เฮ้ยเปิดก่อนเลยเหรอ
เร็วไปไหมคุณแก่เหมือนกินขนม
เปิดเลย จากเรื่องอะไรครับ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
จะเรียกว่าดวงดีหรือดวงซวยเนี่ย
คุณต้นดันหลับในเรื่องคิวลาคิวพอดีไง
โอ้
เนี่ย คือแล้ว
หลับไม่รู้เรื่องเลยครับ
นั้น ชายหรือหญิงคะ
ชายครับ
ผู้ชายอ่ะ
อีกแล้วเหรอทำไมเราดูเมนูสมพงษ์กับผู้ชายจังเลยอ่ะ
โอเคว่านั่น
หญิงเหรอ
นั่นโอเคคุณวินค่ะ
วินครับ
งั้นขอถามอะไรที่มันแอสวานนะ
ครับ
ใช้วุฒิอะไรฮะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้
คุณกันค่ะ
อ่าเรียนอยู่ไหมครับ
ไม่
มันจะเรียนมาหลายร้อยปีแล้ว
อุ้ยคุณวิน
อุ้ย
เยอะไปเยอะไปเยอะไปเบาๆคุณต้นค่ะ
เออ ใช่เรื่องที่ไม่เคยดูเปล่า
คนนี้มีอาวุธไหมครับ
มี
มีอะ
อ่า
มีครับ
ทุกคนในโลกมีอาวุธนะคะคุณอย่าลืม
เพราะว่า
ผมสีธรรมชาติไหมคะ แบบที่ไม่ย้อมแบบสีดำน้ำตาลขาว
อืม ไม่ครับไม่ธรรมชาติ
น่าจะสีย้อมมากกว่านะ
โอเคโอเคโอเค
สีย้อม
ไม่ธรรมชาติ
จากคุณวิน
ก็สีผมเดียวกับแม่
มากลับมาคำถาม basic อะผู้ชายผู้หญิงครับ
อ้าว
ไม่มี
อ่าผู้หญิงเคยเป็นผู้หญิง
เคยเป็นผู้หญิง
เคยเป็นผู้หญิง
แม่จ๋า
เคยเป็น
คุณกันค่ะ
อ่า
เราเกมเร็วเราเกมเร็ว
ผมสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ้าวรู้ละ
ไม่ว่ามันรู้ละ
โอ้รู้เร็วมาก
โอ้ผู้ชนะอีกแล้วเนี่ย
คุณต้น
ใช้อาวุธเป็นกรรไกรใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกครับ อ่า
แต่มีหลายคนนะครับ
ชื่อ
มีสองคนกรรไกร
ใช่ครับ
อ่า
ก็ต้องคิดเลือกครับ
มีสามค่ะ
ถ้านับว่าเคยจับมันแทบทั้งเรื่อง
ใช่แทบทุกคน
โอเคนั้นขอถามต่อนะคะ
เหมือนจะรู้แฮะ
ถามว่าอะไร
ผมสีเขียวไหมคะ
ไม่เขียว
ไม่ใช่
ไม่ใกล้เคียง
ครับ
โอเค
เออ
อยากได้ของวินแล้ว
เออทายว่าอะไรดี
ลองถามชื่อเรื่องไหมคะ
มาชื่อเรื่องไง
ไม่ <laughs> คุณต้องพูดมาสิผมจะตอบได้ไง
อ่ะชื่อเรื่องขึ้นต้นด้วยตัวแล้ว
A
ไม่ดิ
M
เอ็ม
M
M
M ค่ะ
M
M M and M
M ค่ะเชิญคุณกันต่อค่ะ
M
อ่า
เกมเร็วค่ะเกมเร็ว
ผู้ชายของเขาตายแล้วใช่ไหมครับในเรื่อง
เขาไม่มีผู้ชายค่ะ เชิญคุณต้นค่ะ
ใช่ไม่รู้
เอาผมสีแดงใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
นิดนึง
นิดนิดนึง
อาจจะมีนิดเดียว
อ๋อ
คาซึฮะแน่เลยอย่างนี้ใช่ไหม ผมย้อมแล้วเมื่อกี้คุณต้นให้คำใบ้อย่างหนึ่งว่าผมสีผมเขาเหมือนแม่ ผมสีครีมไหมคะ
ครับ
สีครีม
ครับ
ครีมไหมครีม
สีครีมนะโอเคโอเคเชิญคุณวินต่อค่ะ
ครับ
อืมทายว่าอะไรดีเลยเนี่ยทำไมได้โจทย์ยากตลอดเลยนะ มันโดนโกงทุกคนผมความเป็นธรรม
คุณวินเราขอความเป็นธรรมแล้วนะคะทุกคน
เอิม ตัวนี้ตัวสูงหรือเปล่า
ในหัว
ไม่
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 สูง
สูง
สูงเลยครับ
ครับ
ไม่มีความสูงเลยค่ะใช่ใช่ต่ำเตี้ยเรียดิน
ต่ำเตี้ยเลียดินเลยครับ
เท่าลูกแมว
เชิญคุณกันต่อเลยค่ะ เราปล่อยให้เขางงนะคะ
ถือคาถาไหมครับ
ไม่ถือค่ะ
ไม่ถือ
คุณต้นค่ะ
ชุดตัวละครนี้เป็นกาลาสีใช่ไหมครับ
คำถามต่อไป
ใช่
ครับ
ใช่
ค่ะ มาแล้วเขามาถูกทางแล้ว
นั่น <laughs> จับชื่อได้ไหม
เออจะชื่อไม่ได้
เขามีพลังวิเศษไหมคะ
มี
ครับ
มี
อ๋อมาแล้วค่ะจับทางถูกแล้วค่ะเชิญคุณวินต่อค่ะ
เฮ้ย ตัวนี้เขาตัวร้ายตัวดีอะ
ตัวดี
ตัวดีครับ
ดีครับ
ดีมากๆดีที่สุดในเรื่องเลยค่ะ
ดีจนพีอาน้ำตาไหลเลยครับ
ใช่ เชิญคุณกันต่อเลยค่ะเราไปเร็วนะคะเราปล่อยให้เขางง
ใส่ชุดสีขาวใช่ไหมครับ
อ่า
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่
คุณต้นค่ะ
พี่ก็ขอตอบครับนางเอกคิวลาคิวใช่ไหมครับอะไรจำชื่อไม่ได้
เมื่อกี้จะตอบชื่อนะ
ถูกแล้วถูกไหม อืม
ให้บอกชื่อก่อนชื่ออะไร
ชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้
เคเปิด
ชื่ออะไร
ริวโกะ
ไม่ดูกันหน่อยค่ะ
เลโกะริโกะ
ริวโกะ
ริวโกะ
ริวโกะอ๋อ
เรียวก็จ้าง
อัน
ริวโกะจ้า
ตัวละครนี้มาจาก My Hero ใช่ไหมคะ
ครับ
ถูกต้องนะแก
มาแล้วค่ะลูกของดิฉันเองค่ะ
คุณวินครับคุณวินครับ
อุ้ย มีสามีเลยครับเนี่ย
ให้คุณมินต่อค่ะ
แม่
ยากนะคะดูเครียดนะคะ
ทำไม่ได้ยากตลอดเนี่ยผมคงก็ไปทำอีกครั้งนึง <laughs> จะทายอะไรเดียวเนี่ย ยำยำยำ
ลองถามแบบสีไหมคะ
ใส่ชุดประมาณไหนฮะ
ไม่
ไม่ใส่
ไม่ใส่ค่ะ
ใส่ครับ
โอ้โหไม่ใส่ด้วย
อันนี้ขอถาม PR ครับผมจากเรื่องอะไรครับ
จากเรื่องดันดาดัน
ผู้หญิงเหรอ
นั้นขออนุญาตตอบเลยนะคะ
ผู้หญิง
บาคุโกจาก
ไม่เรียนอ๋อ
My Hero ค่ะ
ถูกต้อง
อ๋ออ๋อ้
เย ลูกดิฉันเองค่ะ
อ๋อ
เอ่อ
ลูกหนูลูกหนูเขามาโปรดเลยยู นี่ลูกหนูเอง
ขอตอบอดัมจาก Record of Ragnarok
เราไม่
ไม่ใช่ครับ
โอ้ไปนะ
เรา พี่อาร์บอกว่าไม่มีเรื่องนี้ในโจทย์นะคะ
เว้ย
คุณยายของโมโมะในดันดาดันครับผม
ผิด
ไม่ใช่
อ้าว
ผิดค่ะ
ดันดาดันคุณยาย
อุ้ยหาย กิฟหาย ตาคุณวินค่ะ
ไม่ถาม PR หรอคุณบิน
ช้างมันเดียวคิดไม่ออกเลย
ผมขาวเหรอผมขาว
ชื่อเรื่องไงคะ
ชื่อเรื่องนะเนี่ย
เวทอินทบิ
มีนะพี่
เรื่องที่คุณรักนะครับ
ชิบหาย
พอจะรู้หรือยัง
งั้นเราน่าจะยากเหมือนกันนะครับ
ตาคุณกันค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ของกันของคุณไม่ยากของคุณไม่ยาก
อันนั้นน่าตอบได้เลยเชื่อ
ไม่ยากทั้งคู่
อืมถ้าเกิดรู้เรื่องแล้วไงก็รู้
ดี ดีผมขาว ผมสีขาวใช่ไหม
คุณไปจำดีมาจากไหนผมไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีนะคุณยังไม่ได้ถามเลยอ้าวคุณจำสลับ
อ้าวเหรอ ดีหรือร้ายครับ
แรกแรกร้ายหลังๆดี
อืมใช่ถามคุณด้วย
แรกแรกร้ายหลังๆดี
ถ้าคุณวิทย์
ใช่ไหมนะ
ขอตอบอีกนะ มิตตี้จาก Made in Abyss
ครับ
ถูกต้องทีเว้ย
งั้นอันนี้ต้องเป็น ยายแก่เทอร์โบ
ใช่ค่ะ
ว่าแล้ว
ฮาเล
สวัสดีครับคุณยาย
โอเคค่ะเราเกมเร็วเราตัดเข้าสู่ช่วงที่3 เลยค่ะ
กันนาที
อันนี้คุณทั้งสองคุณสองคนจะสามารถถามได้แค่พวกเราสองคนนะคะ
โอ้ย
ซึ่งขอบอกเลยว่า
วินตอบได้
เรื่องของทั้งคุณทั้งสองคนง่ายมาก
ไม่จริง
วินตอบได้
ง่ายมากนั้นเราขอเริ่มเข้าสู่ช่วงที่3เลยนะกันนะคะ เชิญคุณใครก่อนดีคุณวินแล้วกันเนาะ
ไง ให้คุณน้อยกว่าสิ คำถามว่าคำถามเป็นสิ่งอะผู้ชายผู้หญิงครับ
ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ครับ
เร็วเกมเร็ว
ชายหญิงครับ
ชายครับ
ชายค่ะ วันนี้เขาแมนแมนนะคะตอนนี้คุณแมน
เอ่ม ตัวละครนี้เป็นตัวร้ายตัวดีอะ
ตัวร้าย
เลวครับ
ตัวลาย
เร็วที่
<laughs> ใหญ่ครับใหญ่
เร็วมากๆกึ่งกึ่งอะ
แค่ชั่ว
ถ้าตามที่เคยดูก็กึ่งกึ่ง
ไม่ได้ร้ายแต่ชั่ว
เหมือนกันนะ
เร็วหรือละดีครับ
ดีครับ
ดีอะ
ดีมากมาก
ดีมาก
ดีมากมาก
พ่อพระ
ไม่ได้ประชดด้วยดีมากจริงๆเชิญคุณวินค่ะ
ดึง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  ขอตอบว่า
เร็วไปไหม
ครับ
บรอนดูดจากเมดินบิดนะ
เร็วไปไหมทุกคน
เร็วอะ เร็วอ่ะ
เร็วไป
เกมเร็วมากทุก
เร็วเกิน
เร็วเกิน
คน อะไรมันขึ้นมาในสมองทำให้คุณตอบคำนี้คะ
เร็วมากๆ มันจะไปขาดคุณพ่ออันดับหนึ่งได้ไงล่ะ
โอเค
อะไรอ่ะ
คุณกันอยากทายต่อไหมคะคุณกันอยากทายต่อ
ทายต่อดีกว่า ดีมาก
นะครับ
ใช่ค่ะ
พ่อ พ่อ
อ๋อ
ๆดีมากๆผมสี
ด
ธรรมชาติ
ดำเหรอ อ่าผมสีดำ
คุณยังไม่รู้เรื่องเลยคุณคิดนานเกิน
จริง
เราต้องรู้เรื่องก่อน
มีพลังไหมครับ
ำมี
ไม่มีคนธรรมดา
คนธรรมดา
อายเป็นคนธรรมดาเนี่ยสู้
ธรรมดาแต่คนดี
ธรรมดาที่สุดที่เคยได้โจทย์แล้วนะ
ผมยาวผมสั้นครับ
เอ่ตอนแรกยาวหลังๆมาสั้นตัดไปยาว
เคยยาวแต่ตัด อ่า
มิยามุระ
ใช่ค่ะ
เอ้ ย แพ้อยู่ดี
วันนี้เราก็ได้ผู้แพ้แล้วนะคะ
โอ้ลูกพ่อ
ก็คือ
<laughs>
ตอนนี้เราก็ได้ผู้แพ้นะคะตอนนี้กับ PR มีบทลงโทษไหมคะ
โอ้โห
นี่ค่ะผู้แพ้เป็นคุณกันนะคะตบมือให้คุณกันหน่อยเลยค่ะทุกคน
แพ้เว้ย
เดี๋ยวให้ตัดต่อสรุปคะแนนข้างล่างนี้นะคะ
แม่ถ้าเขาไม่พูดว่า แรกผมยาวไม่รู้นะเนี่ย
ก็มีตั้งหลายตัวผมยาวอย่างคุณ
ไอทีมเราตอบว่าคุณทำอะไรของคุณ
<laughs>
มือปริศนา
ไม่มือปริศนาที่ตัวปริศนา
ตัวละครลับ
เอาล่ะใครเป็นคนจัดการนี้ครับ
จะให้ทำอะไรคะเนี่ยเขียนหน้าเหรอคะ
ท่านทำอะไรครับเฮียอ้าว
นั้นให้คนละทีแล้วกันเนาะเชิญ
แต่งหน้าเป็นวิตตี้
ฮะ
ยากเกิน
งี้ต้องย้อมสีทั้งตัวหรือเปล่าครับเนี่ย
ยากเกินอ่ะนั้นคุณต้นเอาก่อนเลยค่ะ
เตรียมทำสีมา
เขียนหน้าคนละทีเนาะ
คนละขีดสองขีด
กล้องโฟกัสนะฮะ
ฉีดเดียวนะ
เปิดไงอ่ะอ๋อ
นี่จุดไฮไลท์ของคลิปเลยเนี่ย
กล้องโฟกัสนะคะโฟกัสกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวพัง
โอ้เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดใจเย็นใจเย็น
โลโล
อุ้ยสีเข้มซะด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อืมกลิ่นมัชเมลโล่
ยิ้มเลย
เฮ้ย น่ากินเลย
อืม อืมอืม
อือหือ
อืมอืม
เละเทะ
อืม
โอ้ย
อือ
คนละทีจะเล่นหนักเลยนะคุณ
เละเทะ
พี่ใหญ่ ฉันไม่คิดเลย ว่าพี่น้องเราต้องมาแตกหัก
สีน้องเล็ก
ขอสักที
อ่ะ
ศูนย์
คุณกันหันไปมองกล้องหน่อยนะคะ อันนี้เราก็ได้ผู้แพ้นะคะ ก็เกมวันนี้สนุกไหมคะ เป็นนี้ก็เป็นเกมใหม่ที่เราคิดกันขึ้นมานะคะ
ไม่ได้ก๊อปเลยฮะ
นี่ก็เขาเรียก
แค่ได้ต้นแบบแค่ได้ต้นแบบ
แรงมันนะ
แรงบันดาลใจก็
แรงบันดาลใจ
ยังไงก็ถ้าชอบหรือยังไงกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย
วู้